สวัสดีค่ะ
โอเคหนึ่งหนึ่งหนึ่งคนครับ
หนึ่งคนลูกค้าคนไทยนะคะ
คนไทย
ค่ะสนใจเป็นแบบครั้งเดียวหรือแบบรายปีคะ
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวลูกค้าเลือกได้เลย
เอ้มันดูไอ้หุ่นขี้ผึ้งได้ไหมตอนนี้
อ่าถ้าดูหุ่นขี้ผึ้งจะเป็นแพ็กเกจสุดคุ้มค่ะลูกค้าหกร้อยห้าสิบบาท
ได้ได้ดูเดินถึงวันไหนอะดูชื่อ
ถึงภายในเจ็ดวันค่ะลูกค้า
ได้ได้หกร้อยห้าสิบใช่ไหม
ค่ะ กิจกรรมอย่างอื่นเอาไหมไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา มาทุกปีเลย อยู่ชั้นไหนตรงไอ้นั่นนะฮะ
ถ้าเป็นมาดามทูโซ่ใช่ไหมคะลูกค้า
อ่า
หุ่นขี้ผึ้งลูกค้าเดินไปที่ตึกสยามดิสคัฟเวอรี่นะคะ
อ่าฮะ
อยู่ชั้นสี่
โอเค
เราไปได้ภายในเจ็ดวันเขาเปิดสิบโมงแล้วก็ปิดประตูหนึ่งทุ่มนะคะ
ได้ครับ ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวหนูแม็กไว้ให้นะ
ได้ครับ ราคาเท่าเดิมจำได้หกร้อยห้าสิบ
ลูกค้าตรวจสอบเงินทอนก่อนนะคะ อันนี้สามร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ตั๋วนะคะ ใช้ตั๋วชุดเดิมนะคะ ไปดูหุ่นขี้ผึ้ง แล้วก็ตอนนี้ด้านในนะคะ มีจุดสแตมป์ที่เราสามารถสแตมป์ได้สี่จุดนะคะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวให้กระดาษติดไปเผื่อลูกค้าอยากลองสแตมป์นะคะ สแตมป์ครบสี่จุดก็จะขึ้นเป็นรูปร่างขึ้นมานะลูกค้า
อ๋อ
เรียบร้อยค่ะ เชิญด้านในได้เลย
ครับคนไทย
เดี๋ยวเข้าใจนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปหนึ่งช็อตนะคะ
อ๋อพอดีพี่ถ่ายวิดีโออยู่
ค่ะเดี๋ยวขอขยับฝั่งนี้นิดนึงนะคะเดี๋ยวชิดกำแพงได้เลย
อ่ะ
ขยับฝั่งนี้นิดนึง
ครับ
ขยับฝั่งนี้นิดนึงโอเค ค่ะมองกล้องฝั่งนี้นะคะมองฝั่งนี้ยิ้มนะคะ
เก็บไว้ พอดีพี่ถ่ายวิดีโออยู่
สามสองหนึ่ง ขอบคุณค่ะ ลูกค้านำตั๋วดูภาพทางออกนะคะเที่ยวสนุกค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่เก็บตัวไว้ให้ดูหุ่นขี้ผึ้งวันไหนอันไหนตัวใหม่ไหน
อันนี้ หุ่นขี้ผึ้งมีอายุเจ็ดวันนะคะลูกค้าไปวันไหนก็ได้ค่ะ
โอเค เอาเก็บใบเดียวนี้หมดแล้วโอเค
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูหุ่นขี้ผึ้ง ที่ อืม อ่า สวยมากเลย เฮ้ยปลานี้สวยจัง อีปักเป้าอ่ะเออสวยอ่ะ โอ้น่ารักจัง บล็อกปักเป้า บล็อก ป้า น่ารัก อ๋อ อ่า มาใกล้ๆเลยน่ารักจังตัวนี้เออ เออบ๊ายบาย สวยนะ มาครั้งที่แล้วตัวนี้ไม่เห็นนะเออเพิ่งไหนเพิ่งเพิ่งมาแน่เลย เออเอ้ยนี่นะมาตัวนี้ก็น่ารักเออ อันนั้นเนี่ย อืม อืม โอ้ยมีสองตัว อยู่สยามพารากอนนะครับบัตรหกร้อยห้าสิบบาท สามารถดูหุ่นขี้ผึ้ง มาดามตุสโซที่ สยามดิสคัฟเวอรี่ได้ชั้นสี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูให้ไปดู มาเที่ยวทุกปีเลยปีแล้วก็มา ไม่รู้จะไปไหนอะวันนี้อากาศร้อนมากเลยเข้าห้างดีกว่า น่ารักอย่าง นาทีแล้วเนี่ย สี่นาทีแล้ว ไปดูโต๊ะอื่นบ้าง ปีแล้วมาเด็กโอ้โหเด็กนักนักศึกษาเพียบเลย ไม่ค่อยสะดวก ตอนนี้ต้องมาตอนเย็นๆหน่อยอะไม่ค่อยมีคน นี่ปลาไหนเนี่ย วันนี้บอกปลาอะไร อ๋อตะกัด เนื้อเนื้อสวย ปลาที่นี่สวย พอๆกับที่ บางแสนเลยอะ แต่ที่จะสวยกว่า อลังการกว่า คุณดูหอยเม่นเลย น่ารักจังตรงนี้อืมน่ารัก ดูดิ เป็นปลาปักเป้าชนิดหนึ่งอะแต่ไม่รู้ชื่ออะไรอะ อ๋อนี่เป็นเออ หอยเม่นอย่างเงี้ยหอยเม่นเลยนะ ไปไหนแล้วโอเคดูตัวอื่นบ้าง นี่เป็นหอยชนิดหนึ่งอ่ะตัวเนี้ยไม่ อ๋อพี่พี่หอยก็เห็ดทะเลเหรอ บอกเนี่ยเห็ดทะเล ปลาสวยมากอืม อืม สีส้มสีฟ้า สีเหลืองก็สวย ตัวเล็กตัวน้อยเออตัวนี้สวยน่ารักด้วย อืม พาเด็กมาเที่ยวที่นี้เด็กปิดเทอม แปดนาทีนะ ไอ้ กุ้งมังกร บรรยากาศ ไม่มีอะไร อืม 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 กินเลยครับ เฮ้ย ปลาเหรอมันอยู่ อยู่นิ่งเลยอ่ะ อ่าขึ้นแล้วขึ้นไหวแล้ว อืมปลาสิงโตแน่เลยเคยจำได้ มีชื่อบอก อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ เออทีนี้ปิดเทอมแต่เด็กไม่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ดีจัง สวยมากเลยนี้ สีน้ำสีสีน้ำเงิน กินผัก โอ้สวยมากนี้ เป็น โอเชียนสัตว์ ป่าทะเลที่สวยที่สุดในประเทศไทย ที่สยามพารากอน มาครั้งนี้มาเที่ยวกี่รอบที่สี่หรือห้าเนี่ย ปีที่แล้วก็มา โอเคขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับอยู่ สยามพารากอนแนะนำมาเที่ยวขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ